ประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต ความคิดกับการดำรงอยู่ของคนในตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา เป็นส่วนหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาอาศัยกันของคนชุมชน บนฐานทรัพยากรอันรุ่มรวยไปด้วยความหลากหลายของระบบนิเวศ พื้นที่ชุ่มน้ำที่เต็มไปด้วยป่าพรุ ป่ากระจูด ทุ่งดอกบัว แหล่งนกน้ำ สัตว์น้ำ ตลอดจนไปถึงควายน้ำที่มีอยู่กว่า 3,000 ตัว ดังที่ชาวบ้านได้ใช้พื้นที่เนินดินกลางทุ่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามาเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของควายมากว่า100 ปีแล้ว ที่นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นแหล่งอาศัยของควายน้ำแห่งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามาจนถึงปัจจุบัน จากความอุดมสมบูรณ์ของนกนานาชนิด พืชพันธุ์และแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่เชื่อมจากทะเลสาบสงขลามายังสายคลองหลายแขนงเข้าสู่ชุมชน ส่งผลให้การดำเนินชีวิตของคนตำบลบ้านขาว อยู่ได้ด้วยการทำนา ขึ้นตาล หาปลา หาพืชผัก พื้นบ้าน อีกบางส่วน ก็ใช้ในการปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ตามวิถีชีวิตการพึ่งตนเองมาครั้นแต่โบราณ พืชพันธุ์ความคิดที่เชื่อมโยงวิถีชีวิตของตำบลบ้านขาวกับสายน้ำอันงดงามเหล่านี้จึงเป็นต้นทุนอย่างดีที่ต่อยอดมาสู่การพัฒนาชุมชนในทิศทางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนี้ ตำบลบ้านขาวเรา ก็มีหลายกลุ่มหลายภาคส่วน ที่ว่ามาช่วยกันคิดเพราะว่า แหล่งเรียนรู้ต่างๆในตำบลบ้านขาวเรานี่มี หลายอย่างแล้วก็ประกอบด้วยภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยจุดนั้นแล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับผู้นำแล้วก็ระหว่างโรงเรียนหน่วยภาครัฐต่างๆภาคประชาชนก็ดีแต่เราเห็นความสำคัญอยู่นั้นตลอดแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วมีแนวทางเป็นทิศทางเดียวกัน เพื่อทำให้เกิดเป็นกลุ่มสามารถ มาเชื่อมโยงระหว่าง แหล่งเรียนรู้แล้วก็วิถีชุมชนชาวบ้าน แล้วก็วิถี ชีวิตที่ว่าในคนเราที่อยู่ในป่าพรุ
ต่อจากนี้เราจะพาเพื่อนเกลอและพี่น้องที่สนใจไปเที่ยวเชิงนิเวศกับเจ้าของประสบการณ์ ผู้ผ่านการเรียนรู้ใช้ชีวิตจริงกับโรงเรียนสาบแห่งนี้อันเราพาไปเที่ยวพร้อมกันเลยนะครับ
คือมารยาทในการที่ จะนั่งเรืออย่างปลอดภัย นั่งเรือเด็กๆนะครับ ดูหนึ่ง เราอย่าเอามือไปจับขอบเรือ นะครับ อย่าเอามือไปจับขอบเรือ อันที่สองเราต้องไม่หยอกล้อไม่เล่นนะครับ นั่งอยู่ในความสงบ อยู่ในอาการที่เรียบร้อย ไม่ต้องตื่นตกใจ นะครับ เรื่องความปลอดภัยก็ในท้ายเรือก็จะเป็นผู้ชายก็จะเป็นฝ่ายดูแล นะครับ ประเด็นที่สองมารยาทในการไปเที่ยวนี้อย่างที่บอกแล้วนะครับหนึ่งเราต้องไม่เด็ดไม่เก็บสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมา ครับ กอดและหิ้วไปเลยครับ
ระวังลื่นนะครับ
ตั้งแต่ผม เริ่มเกิดมาแล้วก็ตามที่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า หรือคนแก่คนแต่แรกเล่าให้ฟังก็มันมีอยู่แล้วเป็น สัตว์เศรษฐกิจของหมู่บ้านของอบตบ้านขาวเราชนิดหนึ่ง
ชมปลากระจูดค่ะปลากระจูดเป็นกระจูดที่ว่าก็ใช้สาน พวกเสื้อต่างๆ พวก หมวก
ทำงานกลางคืนลม ยามใดคลื่นลม ได้ปลาดังใจสม ลูกเมียคายรัก เงินทองมีเต็มมือ
พอได้
โซ่ทองของใจพ่อ จะส่งเจ้าเรียนหนังสือ ปริญญาอันเลื่องลือ ที่เขาถือแทนหน้าตา ยึดหลักคุณความดี เป็นซี่แก
ปลาตะเม็ด ปลาตะเม็ด แล้วก็ไม้อื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้สมัยเก่าแก่นะครับเป็นที่อยู่อาศัยของเต่า นะครับเต่า ซึ่งมีมาก อันนี้พร้อมกันนั้นก็มีช้างนะครับ ช้าง แคระช้างแกลบ แล้วก็มีจระเข้นะครับถึงปัจจุบันได้หนี่จากนี้ไปแล้ว
ตาหน้า รอยใบปริญญา ลาเพียงเศษธุลี
ทะเลบัวนั้นถ้าพูดถึงว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่อยู่อาศัยของปลานะมีทั้งบัวหลวง บัวแดง บัวขาว นักท่องเที่ยวจะมาพักที่นี่มา ศาลาหนังเรียม ว่าเป็นของ เป็นสถานที่ที่ว่า โกเก๋เป็นเส้นทางของพี่น้องทั้งสองจังหวัดนะครับ ก็ของ พัทลุงสงขลาเป็นที่พักของ พี่น้องที่เดินทาง นอก สิ่งแวดล้อมครับ
5 จุดของการเรียนรู้ของพวกเรา ในเส้นทางคลองบ้านขาว เข้าอุโมงค์ป่าเสม็ดมาถึงคลองนางเรียม และตรงเข้าสู่ชุมชนบ้านขาว เป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดิน พื้นน้ำน้ำตำบลบ้านขาวแห่งนี้ ที่พวกเธอและเขากำลังร่วมมือสืบต่อ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่กำลังรุกรำเข้ามา การที่คนบ้านขาวผู้ใช้ชีวิตอยู่กับทะเลสาบ ทุ่งนาป่าเสม็ด ทะเลบัว ได้ออกมายืนยันกับตนเอง กับเพื่อนเกลอ และผู้ที่เกี่ยวข้องว่าพวกเธอและเขาคือส่วนหนึ่งของระบบนิเวศลุ่มน้ำมีความตั้งใจในการจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่จะเป็นกลไก ร่วมกันดูแลวิถีชีวิตที่ดีงามท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของลุ่มน้ำให้อยู่ คู่ทะเลสาบแห่งนี้ไปจนชั่วลูกชั่วหลาน